ก็กลับสวัสดีกันด้วยกับตอนนี้มาอยู่ในแบบ Roblox นี้ Disaster Survival ซึ่ง ไม่ต้องถามมากทำไมผมต้องเล่นแบบนี้ คิดไม่ออกจะอ่านแบบอะไรเลยถามคุณเชนจากช่อง เอ็กซ์ ดี ว่า วันนี้ ไม่รู้จะอ่านอะไรเขาบอก Roblox แล้วผมถามว่า map อะไรดี ผมก็หาหาหาเขาเอาแบบนี้เลย เขาบอกแบบนี้ <laughs> งั้นนะ ซึ่ง ผมเคยอัดอยู่นะ ก็ไม่แปลก แบบนี้ใครไม่เคยเล่นก็แปลกนะ เพราะว่ามันเป็น map ที่ ไม่ได้อัปเดต มันเหมือนมันไม่ได้อัปเดตนะ แต่ว่ามัน ก็ยังมีคนเล่นอยู่ ซึนามิมาอีกสวย เพื่อนลงล่างด่วนเพื่อนลงล่าง มีวันลงล่าง มีวันสปีด เพื่อนผมจะหมดไหมหมดไหมตาย แบบนี้เดาอะไรไม่ได้เลยตายหมดผมคิดว่าตายหมด เกิดกันซ้อนกันตั้งสูง ความเป็นจริงคือได้ขนาดนั้นทำไมเชนออกน่าจะออกแล้วมันนั้นออกแล้วทำไมรู้สึกว่าหายหายแหลกเลย What the heck What the game ing What the heck is game เงียบ อึ๊บโอเคลงมาก่อนลงมาโอเคลงแบบไม่เจ็บไม่เป็น damage โอเคเป็นก็เป็นก็ได้อะ ตกแค่นั้นไงไม่เป็นไรมันตกสูงขนาดไหนเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เออแค่นี้ล่ะ แค่นี้ยังไม่ลด ยังไม่ลดเลยไม่เห็นกันไม่รู้แค่นี้ยังไม่ลด ลองสูงกว่านี้ผมรอที่พื้นแล้วกันรอขึ้นมาข้างบน ดูสถานการณ์ ถ้าสถานการณ์ดีผมก็จะไม่ขึ้นถ้าสถานการณ์ไม่ดี ผมก็จะขึ้น โอเค ภูเขาไฟ ผมควรจะไปที่ภูเขาไฟใช่ไหม โอเคเพื่อนมันเสียสละให้เราดูแล้วว่าไปได้ แนะนำห้ามกระโดดไม่งั้นเลือดเราจะลดสูงเยอะมาก อืมหยิบมาตรงนี้แล้วกันน่าจะรอด ทำไมไม่ภูเขาลูกอันไม่มีอะไรกระเด็นมาหาผมใช่ไหมบอกเลยผมน่ะ ยืนตรงนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ตาย น่ะ ยังไม่ตายเลย มันไม่มาตกผมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์ ว่าผมจะไม่ตายยืด ไม่ตายยืด เขาไปใกล้โอเคตอนนั้นนายจะรอดผมก็อยู่ด้วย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  ไม่ไม่แล้วไม่แล้วมายืนที่เดิมยืนที่เดิมก็ได้ยืนที่เดิมก็ได้ที่เดิมก็ได้ ยืนที่เดิมก็ได้ คำแนะนำไม่อยู่ใกล้ภูเขาไฟหรือใกล้กับภูเขาไฟเท่าไหร่ก็อันตรายทุกที่ทุกเวลา ฮ่า ฮ่า ฮ่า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  ฮ่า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  ถ้าผมรอดอีกสักสิบวิผมน่าจะจบแล้วแต่ว่าผม ตายถูกจังหวะมาก เลย มากันเลยด่านชายหาดถ้าเป็นสึนามิรอดถ้าเป็นแผ่นดินไหวอาจจะรอด แต่ดูแบบนี้อาจจะเป็นหิมะตกไม่ก็ฝนไม่ก็ฝนกด ไม่ฝนฝนธรรมดานี่ฝนกด ผมอยากไปยืนที่หลังคา เราเลยลองมากันว่าจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวเปิดจอ มาเลยมาเลย มาเลย มาเลย ว่าผ่า อย่าอยู่ที่บล็อกลงอย่างนี้ นี่ตรงนี้บอกเลยว่ามันรอด ร้อยเปอร์ตรงเนี้ยร้อยเปอร์ กลางถนนนี่แหละ เขาบอกที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ผมทำตามตามที่เขาบอกนี่ ปลอดอันนี้อันตรายที่สุดที่ที่ปลอดภัย นี่ตรงนี้เป็นปีผมก็น่าจะไม่โดน สวัสดีเพื่อน ซอมบี้ นายควรจะออกมานะ เข้าไปแล้วเพื่อนเราอยู่สองคนเรารอดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ไม่ใช่บล็อกเพื่อนนี่ไม่ใช่บล็อกมันเป็นถนน เพื่อนตรงนั้นจะไม่เสี่ยงมากกว่าตรงนี้หรือ โอเคตรงตรงนี้เสี่ยงกว่าก็ได้ ผมจะขึ้นไปไงเนี่ยมันมีบันไดนี่อันเดียวนี่นะ ผมจะยืนตรงเดิม นี่ ไม่โดนชัวร์แล้วเบอร์ ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดอะนะ คนก็เยอะอยู่แล้ว เอฟ ซี Roblox Thailand รอด It's Survive Survival อืม มา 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 หิว มา มา อยากไปต้มมามากินแล้ว ผมหิวข้าว ตอนนี้ผมหิวข้าว ไปกินข้าว อยากไปกินข้าวจริงๆเลยเออ มันทรมานจริงๆที่ว่าอัดคลิปก่อนจะกินข้าวเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยมัน อีกแล้วเลย มาแบบเดิมอีกแล้วเลย เอาแบบอื่นมาไม่ได้เลย เออ ไอ อาร์ ทู ซอมบี้นี่มันยังขายอยู่ไหมฮะ ไม่ค่อยเห็น ไม่เห็นแล้วนะ จริงๆอ่ะ อาร์ ทู ซอมบี้อ่ะ มันยังขายอยู่ไหมฮะ อาร์ ทู ซอมบี้เนี่ย อัพเซล เฮ้ย ซื้อ มัน อ้าว อ่ะ ซื้อ อ้าว ได้เฉย เมื่อกี้มันเห็นเขียนว่าอัพเซลนี่ นี่ วัด มันยังขายอยู่เหรอ วัดเดี๋ยวเออฝนกด ฝนกด <laughs> พี่พู รีบเสียงฝน เออเพื่อน เพื่อน พี่โบฝนกด เออ ลดไปครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่ง เพื่อนออกมา อันตราย ไม่เขาจะบอกว่าที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัย แต่ตรงนี้มันปลอดภัยกว่ากว่า เพราะมันมีต้นไม้ มันรับน้ำได้ แต่อันนี้ไม่ใช่น้ำ ฝนกด สายว่าจะหลบฟ้าผ่า ได้ฝนกด ด้านหลบฝนกดใช่ไหมไปโดนฟ้าผ่า เพราะตอนนั้นหลบในบ้านเนี่ยมันหลบฝนกดได้ แต่อันนี้มันแบบ เกินไปหลบอย่างหนึ่งมันได้มาอีกอย่างหนึ่ง เออ เป็นโลจิกเดือด โอ้ย เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยช่วย ช่วยช่วย ช่วยช่วย ช่วยช่วยอ่าตรงนั้นเสียเร็วโอ้อยู่มุมนี้มุมนี้น่าจะรอด มุมนี้น่าจะรอด ฝนกดอย่า อ่าอย่าออกไปออกไป ไอ้ปืนยิงยิงโรบอทนี่มันก็จะอ้า อ้าอ้าเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนนาย เพื่อนกับได้กับตายกับต ย เนาะ เกือบตาย เก็บใจแล้ว ไงอีกอีกอีกทีหนึ่งแล้วกันก่อนจบคลิป เนี่ยมามามา ผมได้อันดับไหนนี่ผมได้อันดับ สี่ในห้องนี้ อันนี้คนนี้อันดับหนึ่งหรือเปล่าแฮะเมื่อกี้เห็นแบบน่าจะไม่ เกือบใช่ มากันเลยครับผมตอนนี้ครับผม ผมจะมายืนมุมนี้แล้วกันนะโอ้ยอีกแล้วจะแบบ จะมา <laughs> ตะกี้ใครก็เด่นอ่ะ ก็ได้หรือเป็นบินขึ้นไปข้างบนอ่ะ เพื่อนน้ำจริงสิเพื่อน ไปอยู่บนนั้นโดนทรายเข้าตาตายนะเพื่อนพายุทรายนะเพื่อนไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรฮะไม่ใช่สึนามิ Sandstorm มาดู sandstorm เก็ต เขาบอกให้เอ่อ หา object object กันไว้ หาอะไร object ก็พวกบล็อกมองนี่แหละเป็น object เพื่อน ได้เหรอเพื่อน มันได้เหรอ มันได้หรือเพื่อน หนุกมากใช่ไหมเพื่อน ดูเพื่อนจะมีความสุขมากๆเลยตอนนี้ผมก็เริ่มไม่มีความสุขแล้วอยากลงไปข้างล่างแล้ว มีวัน ลงไปข้างล่างอื้อ เพื่อนอยู่ด้วยจะปลอดภัย เพื่อนอยู่ด้วยฉันเชื่อใจนายว่านายยืนตรงนี้จะรอด นี่แปลหูฟังนี้มาจากไหนเฮ้ เฮ้ยอ๋อพี่เอ็ดพี่อีกเหรอพี่เอ็ดเหรอไม่น่าจะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกอันนึงลูกฟังลูกฟังอันนั้นอะ นู่นน่ะ เนี่ยอ๋อพี่เอ็ดมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นในหูฟังนั้นถ้าไม่ดูแบบนี้ทำไมมันเท่ๆแฮะทำไมมาดูแบบนั้นมันไม่ค่อยเท่เลย ผมไม่ใส่นะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่แต่ไม่เป็นไร โอ้บ้านไปหมดเลย <laughs> บ้านไปหมดแล้วไม่เหลือเศษซากให้เหลือบ้านไม่รู้สึกอะไรอย่าป้องกันอะไรเลย อยู่ด้วยที่นี่ปลอดภัย อยู่ เอฟ เค โอเค น่าจะพอประมาณแค่นี้แล้วกันนะ สิบห้านาทีใครคงไม่ดูจบหรอกค่ะนี้หรอกมั้งให้มีใครดูจบก็บอกผมด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะบาย เออวัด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  เวทวัด